สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกนะครับเรายังอยู่กับนี่นะครับกระบี่กระหายเลือดนะครับผลงานของปู่ลิ้วช่างเอียงและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าน่ำฮ่วมงักนั้นได้พาเตียซิวเซ้งมาถึงบ้านของพั่วเล่าซาแล้วครับเรื่องราวจะเป็นยังไงมาต่อกันเลยครับพั่วเล่าซาเห็นแบบนั้นก็รู้ว่าน่ำฮ่วมงักนั้นมีฝีมือต่างกับสมุนของตนที่มีแต่พละกำลังพลันมีชายสองคนหนึ่งดำหนึ่งขาวเข้ามาพัวเล่าซาก็ส่งสายตาขอความช่วยเหลือพวกมันก็คือสองปีศาจขาวดำแห่งเนินเจดีมาถึงก็คิดจะกำลับน่ำฮ่วมงักแต่ด้วยความที่ไม่รู้จักน่ำฮ่วมงักทั้งสองจึงใช้ฝ่ามือประสานกันโจมตีใส่น่ำฮ่วมงักแต่กระบวนท่าเดียวก็ถูกน่ำฮ่วมงักนั้นฟันหูขาดกันคนละข้างพากันหลบหนีไปแต่ก่อนไปน่ำฮ่วมงักจึงแจ้งว่าตนนั้นคือน่ำฮ่วมงักสองปีศาจดำขาวได้ยินเข้าก็ต้องร้องออกมาว่ากระบี่วิญญาณแต่ก่อนไปมันยังขู่น่ำฮ่วมงักว่าเนินเจดีนั้นไม่ปล่อยน่ำฮ่วมงักไปแน่น่ำฮ่วมงักจึงหันมาถามพัวเล่าซาว่าแม่นางเต็กนั้นอยู่ไหนพัวเล่าซาเกรงกลัวก็ตอบว่าตนนั้นมอบนางให้กับบุตรชายของเจ้าสำนักเนินเจดีชี้เถียวหงแล้วเพราะเมื่อ3 เดือนก่อนชี้เถียวหงเคยพบหน้าแม่นางเต็กจึงพึงพอใจแต่จะให้ไปสู่ขอจากผู้เฒ่าเต็กนั้นก็คงจะไม่ยอมเพราะชี้เถียวหมงนั้นมีเมียอยู่แล้วน้ำห่วมงักเข้าใจแล้วว่าทั้งหมดตั้งแต่ไฟไหม้กู้ยืมเงินจับตัวคนล้วนแต่เป็นเรื่องที่พัวเล่าสาจัดการให้กับฉีเถี่ยวหงเต็กซิวเซ้งก็ออกมาชี้หน้าด่าพัวเล่าสาพัวเล่าสากลัวว่าน้ำห่วมงักนั้นจะสังหารตนจึงลงมือตบหน้าตัวเองหลายต่อหลายทีจนกว่าเตียซิวเซ้งนั้นจะยกโทษให้น้ำห่วมงักจึงบอกพัวเล่าสาให้นำทองมูลค่า 3,000 ตำลึงออกมาให้ตนแล้วหนี้สินของเต็กซิวเซ้งก็ต้องไม่มีอีกต่อไปและห้ามออกเงินกู้อีกพัวเล่าซาจึงสั่งให้คนมานำทองคำให้กับน้ำห่วมงักก่อนน้ำห่วมงักจะพาตัวเต็กซิวเซ้งออกไปก็กำชับกับพัวเล่าซาอีกว่าถ้าไปที่เนินเจดีแล้วไม่พบแม่นางเต็กให้พัวเล่าซานั้นเตรียมโลงศพไว้ได้เลยน้ำห่วมงักพาเต็กซิวเซ้งมาดื่มกินที่โรงเตี๊ยมจนอิ่มหนำแล้วตอนเดินอยู่บนถนนน้ำห่วมงักก็บอกว่าตนนั้นจะไปเนินเจดีคนเดียวให้เต็กซิวเซ้งนั้นไปรอตนที่บ้านของตนที่ภูเขาอี้สัวก่อนพลันน้ำห่วมงักก็รู้สึกว่ามีคนตามมาก็บอกกับเต็กซิวเซ้งว่าน่าจะเป็นโจรสองคนคิดจะมาชิงทองตนจะสั่งสอนสักหน่อยเต็กซิวเซ้งก็ร้องว่าอย่าให้ถึงตายเลยนะน้ำห่วมงักกับเต็กซิวเซ้งเดินออกพ้นประตูเมืองลัดเลาะสู่ดงไม้ ล่อให้โจรทั้งสองออกมาแล้วก็ลงมือสั่งสอนบอกโทษฐานที่คิดชิงทองจากตนพลันมีเสียงหัวลอกของสตรีดังมาพร้อมกับมีดสั้นใบหลิว7เล่มก็ถูกซัดออกมาน่ำฮ่วมงักสะบัดมือใช้กระแสลมพัดเอามีดสั้นทั้ง7กระแทกกันจนหล่นลงสตรีที่งดงามผู้หนึ่งเป็นคนจู่โจมใส่น่ำฮ่วมงักโหกายมาหยุดยืนที่หน้าของน่ำฮ่วมงักน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่าที่รักไม่เจอกันนานเลยนะสตรีนางนั้นตัวสั่นสะท้านร้องว่าฮ่วมงักเป็นท่านจริงๆแล้วก็วิ่งเข้ามาสวมกอดซบลงบนอกของน่ำฮ่วมงักเต็กซิวเซ้งงวยงงเป็นอย่างมากน่ำฮ่วมงักจึงแนะนำทั้งสองให้รู้จักกันว่าสตรีนางนี้ก็คือเอี้ยเล้งกลับกลายเป็นว่าสองโจรนั้นเป็นสมุนของเอี้ยเล้งให้ออกปล้นชิงแต่โจรทั้งสองไม่คิดว่าน่ำฮ่วมงักที่ลือชื่อจะแต่งตัวชาวบ้านเช่นนี้จึงขอขมาต่อน่ำฮ่วมงักแต่น่ำฮ่วมงักถูกเอี้ยเล้งไถเงินให้แจกสมุนคนละ30ตำลึงน่ำฮ่วมงักก็ดุว่าเมื่อไหร่นางจะเลิกเป็นโจรสักทีเอี้ยเล้งก็ตอบว่าถ้าน่ำฮ่วมงักรับปากแต่งงานกับนางนางก็จะเลิกเป็นโจรแล้วเอี้ยเล้งก็ชวนให้น่ำฮ่วมงักนั้นอยู่กับนางหลายวันหน่อยเต็กซิวเซ้งถอนหายใจเอ่ยว่าสตรีในยุทธจักรก็เปิดเผยกันเช่นนี้ทุกคนน่ำฮ่วมงักบอกว่าตนนั้นมีธุระสำคัญคงจะอยู่กับเอี้ยเล้งไม่ได้แต่พวกเราไปหาที่นั่งคุยกันก่อนเถอะทั้งสามหาที่นั่งสะดวกสบายได้แล้วเอี้ยเล้งก็กล่าวว่านางนั้นไปหาน่ำฮ่วมงักที่หมู่บ้านไร้ธุลีแต่ก็ไม่พบเลยไม่ได้ข่าวคราวจนนางเผลอคิดไปว่าน่ำฮ่วมงักอาจจะตายไปแล้วก็ได้น่ำฮ่วมงักก็กล่าวล้อเล่นว่าแล้วทำไมนางไม่แต่งงานไปเลยล่ะเอี้ยเล้งก็ตัดพ้อว่านางอุตส่าห์ตามหาน่ำฮ่วมงักทุกตารางนิ้วในมณฑลยูนานจนเพิ่งจะได้มาพบกลับเจอคำพูดเช่นนี้น่ำฮ่วมงักก็ตัดบทให้นางเล่าต่อไปว่านางไปเจออะไรมาบ้างเอี้ยเล้งเล่าต่อว่าหมู่บ้านไร้ธุลีของน่ำฮ่วมงักนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นางบำเลอทั้งสามของน่ำฮ่วมงักหนีตามชายอื่นไปแล้วน่ำฮ่วมงักก็เอ่ยว่าตนหายไป3 ปีพวกนางหนีตามผู้ชายกันไปเมื่อไหร่เอี้ยเล้งตอบว่าก็น่าจะประมาณปีครึ่งงุ่ยไบก็หนีตามไปกับพ่อบ้านหมู่ตึกที่ชื่อว่าเตียคีพ่อเสี่ยวชุ่ยหนีตามไปอยู่กับเสมียนใหญ่ที่ชื่อว่าตั้งหังน่ำฮ่วมงักก็แทรกว่าส่วนหึงหึงไปกับบัณฑิตเขียวห่วยเถียวเอี้ยเล้งรู้สึกเหนือความคาดหมายเอ่ยว่าท่านทราบได้ยังไงน่ำฮ่วมงักจึงให้นางเล่าต่อเอี้ยเล้งก็เล่าต่อว่าพวกนางนั้นขนสมบัติที่พอจะขนไปได้จนหมดบ้านตอนนี้บ้านนั้นเหลือแต่บ้านเปล่าๆน่ำฮ่วมงักจึงถามว่าชายโฉดหญิงชั่วทั้งสามคู่นั้นไปหลบกันอยู่ที่ไหนแล้วตนนั้นรู้ว่าหึงหึงนั้นอยู่ที่เมืองใต้หลีเอี้ยเล้งบอกต่อว่าฮอเสี่ยวช่วยกับตั้งหึงสวามิภักดิ์กับชมรมลายเขียวงุ่ยไบ และเตี่ยคีเข้าสังกัดป้อมเสือขาวส่วนนายของฮวยเถียวก็คือขบวนปราบมังกรน่ำห่วมงักแค่นเสียงเอ่ยว่าชายโฉดหญิงชั่วจริงๆแต่แค่ปีครึ่งเองเอี้ยเล้งถลึงตาเอ่ยว่าดูท่านยังอาลัยอาวรณ์นางบำเลอไหลอย่างอายพวกนั้นอยู่อีกห่วมงักหัวเราะแล้วก็เอ่ยว่าอย่าพึ่งหึงหวงถ้าเรารักพวกนางจริงๆเราก็คงจะแต่งงานกับพวกนางไปแล้วเราแค่ต้องการคนปรนนิบัติมีบ้านก็ต้องมีสตรีเอาไว้ดูแลบ้านเท่านั้นเองเอี้ยเล้งเอ่ยว่าแต่ถ้าเป็นนางนางรักใครนางก็จะเฝ้ารอไม่ว่ากี่ปีต่อให้นางไม่ได้เป็นภรรยานางก็จะรอน่ำห่วมงักวกกลับเข้าเรื่องสมบัติในบ้านเอี้ยเล้งบอกว่าคนของหอฟ้าซ่อนกับคนของพักไม้ลวกนั้นพอรู้ข่าวเข้าก็เดือดดาลแต่เห็นว่าเป็นเรื่องภายในจึงรอคำสั่งจากน่ำห่วมงักซะก่อนแต่น่ำห่วมงักนั้นจากไปหลายปีใครๆก็คิดว่าตายไปแล้วเอี้ยเล้งก็ถามว่าแล้วท่านจะจัดการกับพวกนางหรือไม่น่ำห่วมงักตอบว่าแน่นอนแต่ตนมีเรื่องที่ต้องกระทำก่อนสองอย่างแต่หึงหึงนั้นอยู่ที่เมืองใต้ลีนี่เองตนจะไปจัดการก่อนเต็กซิวเซ้งก็ร้องว่าใช่นางคนที่อยู่บนม้าหรือไม่มิหน้าน่ำห่วมงักถึงมีสีหน้าผิดปกติในตอนนั้นเอี้ยเล้งจึงถามว่าน่ำห่วมงักมีเรื่องอะไรที่ต้องไปจัดการน่ำห่วมงักจึงเล่าเรื่องที่ตนถูกโกเซียวเยี้ยงหลอกลวงที่ถ้ำโบราณจนได้มาพบกับเต็กซิวเซ้งทำให้ต้องไปที่เนินเจดีเอี้ยเล้งก็อาสาว่าจะไปที่เนินเจดีด้วยแต่น่ำห่วมงักนั้นเกรงว่านางจะเป็นอันตรายจึงจะไปคนเดียวน่ำห่วมงักจึงขอร้องให้เอี้ยเล้งนั้นไปส่งเต็กซิวเซ้งที่หมู่บ้านไร้ธุลีของตนและอยู่เป็นเพื่อนกับเต็กซิวเซ้งรอตนกลับมาภายใน1 เดือนให้นำคนที่ไว้ใจได้ไปช่วยดูแลหมู่บ้านด้วยก็ได้แต่เอี้ยเล้งเอ่ยว่าตั้ง1 เดือนเงินทองจะเอามาจากไหนน่ำห่วมงักจึงยื่นห่อทองให้บอกว่านี่เป็นทองของเต็กซิวเซ้งให้หยิบยืมไปก่อนแล้วตนจะใช้คืนภายหลังเต็กซิวเซ้งก็บอกทองนี้เป็นของน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักก็บอกว่าตนนั้นต้องการที่จะให้เต็กซิวเซ้งเอาทองนี้ไปสร้างบ้านไปทำร้านให้ถือว่าตอนนี้ตนยืมก่อนก็แล้วกันเอี้ยเล้งยูๆก็ตัดพ้อหาว่าน่ำห่วมงักจะต้องจากนางไปอีกแล้วคงจะต้องไปเจ้าชู้อีกแน่ตลอดเวลาไม่เคยคิดถึงนางเลยใช่ไหมน่ำห่วมงักก็ตอบว่าตนนั้นไม่เคยลืมเลือนนางเลยเต็กซิวเซ้งมีไหวพริบก็เอ่ยว่าจริงๆที่ผ่านมาตอนที่เจอกับน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักก็บอกว่าพอจัดการธุระเสร็จแล้วน่ำห่วมงักจะไปหาสหายที่หมู่บ้านเหมยเอี้ยเล้งก็ดีใจบอกว่าบ้านเรานั้นอยู่หมู่บ้านเหมยเป็นบ้านที่ก่ออิฐแดงเต็กซิวเซ้งก็เอ่ยว่าใช่ใช่ใช่น่ำห่วมงักเคยบอกว่าบ้านของนางนั้นเป็นแบบนี้เลยเอี้ยเล้งยิ้มแย้มหันมาทางน่ำห่วมงักแล้วก็เอ่ยว่าคิดไม่ถึงว่าท่านจะมีมโนธรรมกับเขาด้วยแล้วก็ถามน่ำห่วมงักอีกว่าไปคราวนี้อย่าหายไปอีกนะเพราะนาง รักน่ำฮ่วมงักที่ผ่านมานั้นนางอยู่กับการรอคอยแต่ผู้หญิงนั้นไม่เหมือนกับผู้ชายนับวันมีแต่ร่วงโรยอย่าให้นางรอจนผมขาวล่ะน่ำฮ่วมงักกุมมือเอี้ยเล้งเอ่ยว่าเจ้านั้นเป็นสตรีที่ดีงามควรจะมีความสุขอยู่ในโลกของเจ้าข้านั้นไม่ใช่ผู้ชายที่ดีไม่อยากที่จะทำร้ายเจ้าเอี้ยเล้งกับเอ่ยว่านางนั้นเป็นคนรักมั่นถ้าน่ำฮ่วมงักไม่แต่งงานกับนางนางก็จะพัวพันอยู่แบบนี้แหละนอกจากจะฆ่านางซะแล้วน่ำฮ่วมงักก็เปลี่ยนเรื่องบอกให้นางนั้นรีบพาเต็กซิวเซ้งไปได้แล้วเอี้ยเล้งจึงขอตัวไปจูงม้ามาก่อนเต็กซิวเซ้งตำหนิน่ำฮ่วมงักว่ามีสตรีที่ดีงามเปิดเผยเช่นนี้จะคิดมากอะไรอีกน่ำฮ่วมงักกลับตอบว่าตนนั้นชอบเอี้ยเล้งแต่ยังไม่ถึงกับขั้นรักถ้าไม่รักแต่ชมชอบอาจจะทำให้นางนั้นเจ็บช้ำได้แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าที่ผ่านมานั้นอาจจะยังไม่มีเหตุการณ์หรือช่วงเวลาที่ทำให้รักนางได้เต็กซิวเซ้งนั้นงงงันเอ่ยว่าภายนอกท่านดูเป็นคนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มไม่คิดว่ากลับมีเหตุผลตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนแต่ก็ยังเตือนอีกว่าผู้หญิงนั้นไม่เหมือนผู้ชายจริงๆอย่าให้มันนานไปละพลันเอี้ยเล้งก็จูงม้าออกจากดงไม้มาเพียงตัวเดียวจึงประคองเต็กซิวเซ้งนั้นนั่งบนหลังม้าตัวเดียวกับนางเอี้ยเล้งน้ำตาคลอเอ่ยว่ากว่าจะได้พบกันแสนยากเข็ญก็ต้องมาจากกันอีกแล้วน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่าครั้งนี้ไม่นานหรอกไปรอที่หมู่บ้านไร้ธุลีตนจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเอี้ยเล้งซับน้ำตาพยักหน้าแล้วก็ควบม้าจากไปเต็กซิวเซ้งหันมาร้องว่าจะรอฟังข่าวดีอยู่นะน่ำฮ่วมงักยืนส่งทั้งสองจนลับตาไปแล้วหันหน้าเดินทางกลับไปที่เมืองใต้หลีเพื่อที่จะไปจัดการกับฮึงฮึงและหวยเถียว ยามใกล้ค่ำน่ำฮ่วมงักนั้นเดินกลับมาถึงเมืองใต้หลีเดินสืบเสาะไม่นานก็รู้ว่าตึกหลังไหนที่มีขบวนม้าเข้าไปเมื่อวันก่อนน่ำฮ่วมงักสำรวจโดยรอบแล้วก็โผกายเข้าไปในตัวตึกเดินผ่านสวนหย่อมเข้าห้องโถงใหญ่ทันทีมีคนออกมาขัดขวางถามว่าเป็นใครเข้ามาทำไมน่ำฮ่วมงักก็โกหกว่าตนนั้นเป็นพี่ชายของฮ่วมหึงหึงคิดจะมาขอเงินบัณฑิตเขียวหวยเถียวชายที่ออกมาแจ้งว่าตนนั้นคือเบซิลตึงน่ำฮ่วมงักก็เยินยอว่าเคยได้ยินชื่อมานานทำเอาเบซิลตึงนั้นลอบภูมิใจเบซิลตึงนั้นเป็นอันดับ9ใน12มือปราบมังกรส่วนบัณฑิตเขียวหวยเถียวนั้นอยู่ในอันดับ5เบซิลตึงบอกว่าพี่ห้าของตนนั้นดื่มเหล้ากับฮึงหึงอยู่ด้านหลังแต่พวกนั้นจะออกมาพบหรือเปล่าว่ามีพี่ชายมาน่ำฮ่วมงักจึงบอกว่างั้นให้เบซิลตึงไปบอกว่ามีคนมาหาก็พอเบซิลตึงกลับบอกว่าถ้าทำเช่นนั้นตนจะได้อะไรแล้วก็ถามน่ำฮ่วมงักว่ายังมีน้องสาว สวยๆอีกไหมถ้ามีตนก็จะทำงานให้แล้วก็ขอให้น่ำห่วมงักนั้นมอบน้องสาวให้ตนคนหนึ่งด้วยและถ้าตนถูกใจน่ำห่วมงักนั้นก็จะได้เป็นพี่เขยของตนเงินทองไหลมาเทมาน่ำห่วมงักก็รับปากอมยิ้มระหว่างที่เบซิลตึงเดินไปน่ำห่วมงักก็เดินรอไปก็นึกถึงความน่ารังเกียจของคนผู้นี้รวมถึงความโง่เขลาของมันไม่นานก็ได้ยินเสียงคนเดินคุยกันเข้ามาเสียงแหลมๆน่ำห่วมงักจำได้ว่าเป็นเสียงของห่วมหึงหึงบัณฑิตเขียวฮวยเถียวนั้นยืนประคองมากับห่วมหึงหึงถามหาพี่ชายของหึงหึงบอกกับเบซิลตึงว่าหึงหึงนั้นไม่มีพี่ชายเพราะนางนั้นเป็นเด็กกำพร้าแต่พอหึงหึงเห็นหน้าของน่ำห่วมงักก็หน้าซีดเผือกเหมือนกับเห็นผีหวยเถียวจึงต้องประคองนางไว้น่ำห่วมงักเอ่ยว่าถ้าไม่เชื่อก็ถามนางเอาเองสิหวยเถียวถามหึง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 นั้นหน้าซีดตอบว่ามันคือน่ำห่วมงักหวยเถียวไม่อยากจะเชื่อต้องถามอีกครั้งหนึ่งหึงหึงก็ยังตอบคำว่าเป็นน่ำห่วมงักหวยเถียวถึงกับมือหมดแรงปล่อยร่างของหึงหึงหล่นไปกองอยู่ที่พื้นหันมาบอกกับน่ำห่วมงักว่าทั้งหมดเป็นเพราะว่าหึงหึงนั้นยั่วยวนมันก่อนหึงหึงได้ยินเช่นนั้นก็ลุกขึ้นมาเถียงว่าหวยเถียวนั่นแหละเริ่มก่อนเบซิลตึงพอรู้ว่าถูกน่ำห่วมงักหลอกลวงก็ด่าว่าน่ำห่วมงักแต่น่ำห่วมงักบอกว่าอย่าเรียกว่าหลอกตัวมันล่ะอยากเป็นน้องเขยของตนเองนี่นะหึงหึงด่าว่าเมื่อก่อนหวยเถียวนั้นใช้คำหวานล่อลวงนางเยินยอนางต่างๆนานาตอนนี้กลับมาปฏิเสธแล้วก็ด่าว่านางเช่นนี้เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าหวยเถียวนั้นมีแววตาอำมหิตยกมือทั้งสองขึ้นน่ำห่วมงักร้องว่าหวยเถียวอย่าคิดฆ่าคนปิดปากเลยหวยเถียวแก้ตัวว่าเป็นเพราะนางแพทย์สยานี่หึงหึงถามน่ำห่วมงักว่าคิดจะจัดการกับพวกนางยังไงน่ำห่วมงักตอบว่าเจ้าก็รู้ว่าเรานั้นจะจัดการอย่างไรหึงหึงเอ่ยว่าท่านไม่มีน้ำใจแต่ก่อนเก่าอยู่เลยเหรอน่ำห่วมงักตอบว่ามันหมดไปตั้งแต่ท่านทำเช่นนี้แล้วหึงหึงต่อรองว่าแล้วทำไมจะต้องมาจัดการนางคนเดียวงุ้ยใบก็ห่อเสี่ยวช่วยก็หนีไปกับผู้ชายเหมือนกันน่ำห่วมงักตอบว่าไม่ต้องห่วงรับรองว่าจะติดตามไปจัดการให้หมดทุกคนหึงหึงได้ยินอย่างนั้นก็เอ่ยชวนหัวเถียวให้ร่วมมือกันกำจัดน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักเอ่ยว่าฝีมือแมวสามขาอย่างนางจะทำอะไรได้แม้แต่หวยเถียวกับเบซิลตึงร่วมมือกันก็ยังไม่ใช่คู่มือของกระบี่วิญญาณนี้เลยครับเหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าน่ำห่วมงักนั้นคิดจะมากำจัดนางบำเลอที่ทรยศหักหลังตนคนแรกห่วมหึงหึงก่อนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร มาติดตามเหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ